มาแล้วนะฮะขณะนี้ ขบวนขันหมากเจ้าบ่าวนะฮะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> อ่าเจ้าบ่าวเปิดหน้าจอมือถือขึ้นมาฮะ เจ้าบ่าวพร้อมโอนหรือเปล่า พร้อมโอนหรือเปล่า เฮ้ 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 หนักๆด้วยถ้าไม่หนักประตูบ้านไม่เปิด เท่าไหร่ เท่าไหร่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะเปิด เดี๋ยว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 ถามก่อนวันนี้ มาสู่ขอมาหาใคร
มา เทกับน้องฐานิชครับ
ตื่นเต้นแค่ไหนกับการที่จะได้ร่วม นี้
ตื่นเต้นมากครับ แต่เริ่มแห่แล้วครับ
เอาละขณะนี้เจ้าบ่าวของเราบอกว่าอวัยวะเพศเริ่มจะล่าเริงแล้ว ดังนั้นเราจะให้เจ้าบ่าวนะฮะเข้ามาที่บริเวณภายใน อ่ะมาที่ประตูแรก ไหนๆก็ไหนๆเจ้าบ่าวบอกว่าตอนนี้อวัยวะเพศเริ่มจะล่าเริงแล้วก่อนที่จะจ่ายประตูนี้เอาเอวเขียนชื่อเจ้าสาวให้ดูหน่อย สระเอมาเอ อา บอใบไม้ อา อาลอลิงลอลิงขอเดาแบบจำๆเลยเด้อจำจำอา อา ขอชื่อจริงด้วย ว้า คณิฐาแบบเร็วๆเอาเร็วๆเอาเร็วๆรัวๆหนึ่งสองสามหลับบังหำออก อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะโอเค อ่ะ เจ้าพนักงานของเรา เป็นงานที่ออนไลน์นะฮะไม่มีซอง สู้เปล่า
สบายใจแล้วไม่มีใคร
<laughs> อ่ะ อ่ะสแกนเลย เท่าไหร่ประตูนี้ เอาดีๆนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเย้ มาที่ประตูต่อไป ประตูนี้คือประตูที่จะเข้าบ้านเลยนะ เมื่อกี้เขียนชื่อแล้ว เอาเสียงที่คิดว่าพวกเราไม่ค่อยจะได้ยินเสียงคุณน่ะเวลาคุณอยู่สองคนเสียงครางตนตีสามพร้อมไหม จัดมา
เร็ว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 
<laughs>
เฮ้ย
ตอนแรกกูก็นึกว่าเสียงเรียกอะไรกัน อ่ะ
ประตูนี้
ปัญหา
ประตูนี้นะ โอ้โห
เออ เตรียมถอดเข็มขัดฉันนะ
ประตูนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เดี๋ยวดับเจ้าสาวคนต่อไปนะ
เก้าบาท เก้าบาท
เราไม่จำเป็นต้องให้ประตูเงินประตูทองกับคนรวย
<laughs> เขาบอก
เราต้องไปด่านที่มันที่เราจะสามารถไปถึงล่วงละเมิดทางเพศได้
กูขึ้นไปรอหน้าห้องเลย อ่ะเปิด อ่าเอาดีๆเด้อประตูนี้ เอาดีๆเด้อเอามาดูที่ประตูนี้ได้เท่าไหร่ ฮึบ เอ๊บ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเย้ อ่ะ อีคู่นี้ก็สำคัญเพราะอีคู่นี้คือคู่ที่อยู่ตั้งแต่แรก อันนี้คือเจ้าของรังรักครั้งแรกที่มึงจะไปแอบซี่กัน
ขอเช็คสมรรถภาพทางเพศเขาหน่อย
โอเค เช็คยังไงครับผม
ขอดูซิทอัพหน่อยคุณจะซิทได้กี่ทีมากสุดกี่ที
ซิทอัพหน่อย
ดันพื้นไปเลย
อาดันพื้นโชว์มา ประตูนี้คือคู่เพื่อนสนิทของเจ้าสาวผู้ที่กันทางไม่ให้ก้องได้ซี่กับเจ้าสาวตั้งแต่แรกคบกัน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสอง
เออพอแล้วพอแล้วเอาแห้งไปถ่ายใส่มือแรกนะ มาแล้ว
มันเป็นยากนะครับ
อ่าเท่าไหร่ดีนะประตูนี้ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ เออ
สี่คนเลย
ป้าเสกถอดเข็มขัดควบไป มึงเอาดีๆฮ่าฮ่าฮ่า มึงว่ายังไง
คือ มันสีแล้วไหมรวมจ่ายได้ไหมขี้เกียจไปทำหลายครั้ง
ได้
สี่ได้สี่แน่นอนได้สี่
สี่ไหม สี่คน
คนนี้หน่อย
อ่า ได้ เปิดจ้า แล้ว
เจ้าสาว ขอพักครับพี่จะเป่าทำไม
ไม่ผมเรียกยอด
ครับเอาเลย
เด็กขึ้นแต่ของเครื่องเสียงนี่
อ่ะพอพักครับ ผมได้ยินข่าวว่าเจ้าสาวอ่ะ มีลูกที่สองคนผมอยากเอาเจ้าสาวมาเอาลูกเจ้าสาวมาเขามาขวัญได้ได้ได้ป่ะครับ
เจ้าสาวไม่ลูกติด ลูกติดสองคน
ลูกรับเอาลงมารถเอามารถนี่แหละ
ไม่ได้คุณยายแม่ลงมา
เปิดแอร์เย็นๆเลยดิ
เขาเพิ่งหลับแอร์เย็นๆลูกลูกจะให้ คุณนายจะมาไปกินเหล้าวันมาวันเขาไม่ดี
มาเริ่มเลยครับ
หนึ่งสอง
ครับ
พ่ออย่าเล่นตลกบางทีมันก็ไม่อยากตลก
ไม่ได้ลงเลยเมาตายแล้ว